คำบอกเล่าของพระครูเอื้อนเพื่อนพระครูเจริญมีผลทำให้สมภารวัดป่ามะม่วง ขำไม่ออก นายแพทย์นางพยาบาลที่มากับลูกชายในธนาคาร ตลอดจนญาติโยม ที่นั่งแออัดกันอยู่ในกุฏิ ต่างก็รู้สึกรันทดหดหู่ไปตามๆกัน ลูกชายในธนาคารซึ่งได้พยายามทำตนให้เป็นลูกกตัญญู เหมือนอย่างที่โฆษณายาแก้ไอชวนป่วยปี่แปะกอในทีวี พูดเสียงตำหนิว่า ลูกทรพีแบบนี้ยังมีอยู่อีกหรือครับ ผมนึกว่าหมดยุคหมดสมัยไปนานแล้ว พยาบาลสาวจึงพูดสนับสนุนว่า นั่นสิคะดิฉันนึกว่ามีแต่แม่ทรพียุคนี้แม่ทรพีมีมากมายเหลือเกินค่ะหลวงพ่อ ไม่นึกว่า จะมีลูกทรพีด้วยเป็นยังไงล่ะโยมแม่ทรพีน่ะ พระครูเอื้อนไม่เข้าใจ ก็แม่ที่เอาลูกมาทิ้งน่ะสิคะท่านที่โรงพยาบาลมีออกเยอะแยะประเภทมาไข่ทิ้งไว้คนสมัยนี้จิตใจต่ำทรามลงไปทุกวันคนทิ้งลูกเขาไม่เรียกว่า แม่ทรพีหรอกโยม น่าจะเรียกว่า แม่ใจร้ายใจดำ เลือดในอกของตัวแท้ๆยังทิ้งได้ลงคอ แล้วก็ไม่ได้มีแต่สมัยนี้หรอก สมัยก่อนก็มีอาตมายังต้องเลี้ยงไว้เลย สมัยเมื่อยี่สิบปีก่อน มีแม่ใจร้ายเอาทารกฝาแฝด มาทิ้งไว้ที่ประตูหน้าวัดอาตมาเก็บมาให้แม่ชีช่วยเลี้ยงไว้ ตอนนี้ อายุยี่สิบแล้ว ท่านพระครูหมายถึงพี่น้องคู่แฝดคือ นายแดงกับนายขาวท่านไม่สนใจว่า นายแดงจะนั่งอยู่ตรงนั้นหรือไม่เพราะบัดนี้เขารู้แล้วว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน แล้วทำไมถึงเรียกลูกที่ทิ้งพ่อแม่ว่าลูกทรพีล่ะคะทำไมไม่เรียกว่าลูกใจร้ายใจดำพ่อแม่ของตัวแท้ๆยังเอามาทิ้งได้ พยาบาลสาวตั้งข้อสงสัยท่านพระครูจึงบอกให้ศัลยแพทย์หนุ่มคนที่ฉลาดปราดเปรื่องกว่าเพื่อนช่วยอธิบายให้นางพยาบาลฟัง หมอหนุ่มจึงถามหล่อนว่า คุณไม่ได้เรียนรามเกียรติ์หรอกหรือ เรื่องนี้อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์ยังไงล่ะ ทรพีเป็นชื่อควาย มันฆ่าทรพาซึ่งเป็นพ่อของมันเขาก็เลยเรียกลูกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่ว่า ลูกทรพีคุณไม่เคยเรียนหรอกหรือ ไม่เคยค่ะ แสดงว่าเขาเปลี่ยนหลักสูตรใหม่ ผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น ไม่น่าเปลี่ยนนะ ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว พูดก็พูดเถอะ การศึกษาสมัยนี้ไม่มุ่งสร้างคนดี สร้างแต่คนเก่ง คนเก่งที่ขาดความดีจึงทำลายประเทศชาติได้มากกว่าคนไม่เก่ง ปัญหาต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ล้วนแล้วแต่มาจากคนเก่งทั้งนั้น ผมว่าการจัดการศึกษาของเราล้มเหลวนะครับหลวงพ่อ นายแพทย์ผู้ปราดเปรื่องแสดงความคิดเห็น คุณหมอพูดถูก อาตมาก็คิดอย่างเดียวกับคุณหมอ แหม ถ้าอาตมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา อาตมาจะจัดระบบการศึกษาใหม่ โดยให้กลับไปใช้หลักสูตรเก่า ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดีมากกว่าเป็นคนเก่ง แต่ถ้าใครทั้งดีทั้งเก่ง ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนามาแต่ชาติปางก่อน หลวงพี่ครับ แล้วผมจะได้รับการแนะนำช่วยเหลือจากหลวงพี่ไหมครับ พระครูเอื้อนเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นว่าการสนทนาหันเหออกไปจากประเด็นที่ท่านต้องการ ท่านจะให้ผมช่วยเรื่องอะไรล่ะ สมภารวัดป่ามะม่วงถาม ก็เรื่องที่เขาเอาแม่มาทิ้งไว้ให้ผม ตามที่เล่ามานี่แหละครับ ผมควรจะทำยังไงดี หรือว่าจะเอามาไว้ที่กุฏิหลวงพี่แทน คงไม่ต้องทำอย่างนั้นกระมัง อีกอย่างผมก็กลัวว่าแกจะมาถ่ายเลอะเทอะ คนแก่นี่เลี้ยงยากนะ กินแล้วก็ยังว่าไม่ได้กิน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นโยมรู้ไหม ท่านถามพยาบาลสาว ไม่ทราบค่ะ เป็นเพราะหลงใช่ไหมคะ คือแก่มากจนหลง หล่อนตอบแบ่งรับแบ่งสู้ ทำไมถึงหลงล่ะ ไม่ทราบค่ะ คราวนี้หล่อนไม่ทราบจริงๆ ไม่ทราบไม่เป็นไร อาตมาจะเฉลยให้ฟัง ญาติโยมตั้งใจฟังนะ นี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ขอให้ตั้งใจฟัง แล้วนำไปปฏิบัติ แก่ตัวมาจะได้ไม่ถูกลูกหลานเอาไปทิ้ง ทุกคนที่อยู่ณที่นั้นรวมทั้งพระครูเอื้อน ต่างให้ความสนใจ ด้วยว่าไม่อยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับตน เห็นทั้งพระทั้งโยม พร้อมที่จะฟัง ท่านพระครูจึงเฉลยว่า คนที่หลงตอนแก่หรือตอนยังไม่แก่ก็ตาม เป็นเพราะไม่ได้เจริญพระกรรมฐาน ไม่เคยฝึกสติ ถ้าเจริญพระกรรมฐาน และฝึกสติอยู่เป็นประจำ ก็จะมีสติ ไม่หลงลืม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน เรื่องถ่าย แล้วก็จะไม่พูดคนเดียว หรือยิ้มคนเดียว เหมือนโยมที่ลูกเอามาทิ้งไว้ที่กุฏิท่านพระครูเอื้อน แล้วหลวงพี่จะช่วยผมได้ไหมครับ ช่วยให้ลูกเขามารับกลับไป พระครูเอื้อนถามอีก ท่านพระครูเห็นว่าจำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้ามาช่วย จึงกำหนดเห็นหนอ และได้รู้เรื่องราว ความเป็นมาทั้งหมด เรื่องของเรื่องก็คือ มันเกี่ยวข้องกับวัฏจักรชีวิต หญิงชราผู้นั้นเคยเป็นมารดาของภิกษุรูปนี้มาแต่ชาติปางก่อน ได้เคยพามารดามาทิ้งไว้กับบุรุษคนที่เป็นลูกของนางในชาตินี้ มาชาตินี้ บุรุษนั้นจึงพามารดามาทิ้งไว้กับท่านบ้าง เป็นกงเกวียนกรรมเกวียนที่เวียนวน ตราบเท่าที่ยังเวียนว่ายอยู่ในสงสารสาคร ผมช่วยแก้ปัญหาให้ท่านไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นกรรมของท่านเอง ท่านทำกรรมมาอย่างนี้ก็ต้องรับผลอย่างนี้ ท่านอยากรู้ไหมว่าทำกรรมอะไรไว้ อยากครับ แต่ไม่อยากให้หลวงพี่พูดต่อหน้าญาติโยม ผมอาย เท่าที่ฟังดูมันต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่เลย ใช่ไหมครับ แต่ถึงท่านจะอยากรู้ ผมก็จะไม่บอกท่าน หลวงพี่ไม่บอกแล้วผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ท่านก็ต้องรู้ด้วยตัวของท่านเองสิ ผมจะบอกวิธีให้ ถ้าเช่นนั้นก็กรุณาบอกผมด้วยเถอะครับว่าทำยังไง ท่านพระครูจึงบอกเพื่อนภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าว่า ท่านจะต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน หรือที่ผมชอบเรียกว่า เข้ากรรมฐาน ท่านต้องเข้ากรรมฐานเจ็ดวัน แล้วจะรู้ได้ ได้ยินดังนั้น ภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าก็รีบออกตัวว่า ผมเข้าไม่ได้หรอกครับ ไม่มีเวลา เดี๋ยวโยมเขาก็มานิมนต์ไปงานโน้นงานนี้ ท่านพระครูรีบดักคอว่า ท่านห่วงลาภสักการะใช่ไหม กลัวว่าเข้ากรรมฐานแล้วจะขาดรายได้ ใช่ไหม ขอโทษนะที่ผมพูดตรงๆแต่ผมต้องการจะช่วยท่าน ปัญหาของท่านขณะนี้ จะแก้ได้ ด้วยกรรมฐานเท่านั้น อย่างอื่นแก้ไม่ได้เชื่อผมเถอะ ถ้าท่านไม่แก้ปัญหาเสียเดี๋ยวนี้ต่อไปท่านจะลำบาก โยมคนนั้นแกจะกินจะถ่ายเลอะเทอะเปรอะเปื้อนอยู่ในกุฏิท่าน ท่านลองนึกภาพก็แล้วกันว่า จะอลเวงแค่ไหน ผมไม่อยากนึกครับแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นด้วย แต่มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าท่านไม่ทำตามที่ผมแนะนำแต่ถ้าผมทำผมจะสามารถแก้ปัญหาได้ใช่ไหมครับ แก้ได้แน่นอน เพราะกรรมฐานสามารถใช้แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ถ้าปฏิบัติถึงขั้น ภายในเจ็ดวันท่านต้องปฏิบัติให้ถึงขั้น ถึงขั้นไหนครับคงไม่ใช่ถึงขั้นพระอรหันต์นะครับ เพราะผมรู้ตัวเองดีว่า ชาตินี้ยังไงยังไงก็ไม่ถึงอย่าว่าแต่พระอรหันต์เลย แค่พระโสดาบันผมก็คิดว่าตัวเองไปไม่ถึง ไม่ต้องถึงขั้นอรหันต์ หรือโสดาหรอกท่านเอาแค่โสดีก็พอ เป็นยังไงครับโสดี ผู้อ่อนวัยกว่าไม่เข้าใจ โสดีก็คือ แค่ให้เป็นคนดีมีปัญญา แก้ปัญหาชีวิตได้ เท่านี้ก็ถือว่า เป็นโสดีแล้ว ต้องผ่านโสดีก่อนถึงจะเป็นโสดาได้ ผมตั้งเกณฑ์ไว้สำหรับใช้วัดคนที่จะเป็นโสดี คือจะต้องทำกรรมฐานให้ได้สามข้อ ได้แก่ ระลึกชาติได้ เห็นกฎแห่งกรรม และเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ ถ้าท่านปฏิบัติอย่างตั้งใจ รับรองว่า ท่านผ่านเกณฑ์สามข้อนี้ ก็อยู่ที่ท่านแล้วกันว่า จะทำตามที่ผมแนะนำได้หรือไม่ ผมคิดว่าได้ครับงั้นผมขอเข้ากรรมฐานที่วัดท่านเจ็ดวัน เอแล้วโยมคนนั้นแกจะอยู่ยังไงครับถ้าผมไม่อยู่แกคงลำบากแน่พวกเด็กวัดก็เอาเรื่องเอาราวไม่ได้ขืนปล่อยไว้กับเด็กวัด แกคงจะอดตายเสียก่อน นี่ผมจะทำยังไงดี ไม่ยากหรอกท่าน พามาที่นี่แล้วผมจะฝากสำนักชีให้ ถ้าอย่างนั้นผมก็พามาฝากที่สำนักชีโดยไม่ต้องเข้ากรรมฐานได้ไหมครับ ก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่ามีกิจนิมนต์แยะ ผู้อ่อนวัยกว่าถือโอกาสต่อรอง ท่านอย่าพูดเอาแต่ได้อย่างนั้น ประเดี๋ยวญาติโยมเขาจะตำหนิติฉินเอาได้ จริงไหมคุณหมอ ท่านถามคุณหมอคนเก่ง จริงครับผมว่าท่านน่าจะเชื่อที่หลวงพ่อท่านแนะนำนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เรื่องกรรมฐานก็เป็นหน้าที่ของพระอยู่แล้ว ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมท่านต้องพูดบ่ายเบี่ยง ถึงผมจะยังไม่เคยเข้ากรรมฐานแต่ผมก็มั่นใจว่า กรรมฐานจะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้ ต้องขออภัยนะครับที่ผมพูดตรงๆแหมหมอไม่เข้าข้างอาตมาเลย แบบนี้อาตมาเห็นจะต้องทำตามคำแนะนำของหลวงพี่ท่านแล้วล่ะ เฮ้อสมัยนี้คนเป็นอะไรกันไปแล้วประเดี๋ยวแม่ทิ้งลูกประเดี๋ยวลูกทิ้งแม่ผิดกับสมัยพุทธกาลนอกจากเขาจะไม่ทิ้งลูกแล้วยังแย่งกันเลี้ยงซะอีก อย่างเช่นท่านพากุละเศรษฐีแย่งกันจนต้องไปให้พระราชาตัดสินว่าใครมีสิทธิ์เลี้ยงท่าน เรื่องราวเป็นอย่างไรคะหนูอยากทราบท่านกรุณาเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมคะ พยาบาลสาวเอ่ยขึ้น ได้แต่ต้องขออนุญาตท่านเจ้าของกุฏิก่อนอาตมามากวนท่านนานแล้วไม่รู้ท่านจะอนุญาตให้อยู่ต่อจนเล่าจบหรือเปล่า นิมนต์เลยไม่ต้องเกรงใจอาตมาเพราะถ้าเกรงใจ ท่านก็คงไม่นั่งนานถึงป่านนี้หรอกจริงไหม แม้หลวงพี่เล่นหยอกแรงๆแบบนี้ผมก็ชักอายโยมเขาเหมือนกันเห็นจะต้องลากลับเสียที ท่านขยับกายเหมือนจะลุกหากท่านพระครูท้วงว่า อย่าเพิ่งกลับสิ ญาติโยมเขาคงอยากฟังเรื่องของท่านพากุละ เล่าให้เขาฟังหน่อย ไหนใครไม่อยากฟังให้ยกมือขึ้น ไม่มีผู้ใดยกมือแม้แต่คนเดียวสมภารวัดป่ามะม่วงจึงสรุปว่า เห็นไหมไม่มีใครยกมือเลย แสดงว่าเขาอยากฟังท่านเล่า นิมนต์เล่าได้ พระครูเอื้อนจึงเล่าว่า ในสมัยพุทธกาลเศรษฐีเมืองโกสัมพี มีบุตรชายยังเป็นเด็กทารก วันหนึ่งพี่เลี้ยงก็พามาอาบน้ำที่แม่น้ำยมุนา ขณะกำลังอาบน้ำให้เด็ก ก็ทำเด็กลื่นหลุดมือหายไปในแม่น้ำ ปลาใหญ่ฮุบเด็กไว้และกลืนลงไปในท้อง ต่อมาปลาตัวนี้ถูกจับได้ในแม่น้ำคงคา เมืองพาราณสี และถูกนำไปขายให้พัญญาเศรษฐี เมืองพาราณสี พัญญาเศรษฐีผ่าท้องปลาเห็นเด็กทารกอยู่ในนั้นและยังไม่ตาย จึงนำไปเลี้ยงเป็นบุตรต่อมาเรื่องก็เล่าลือกันไปไกลถึงเมืองโกสัมพี เศรษฐีกับภรรยาจึงพากันมายังเมืองพาราณสีเพื่อขอบุตรคืน เศรษฐีเมืองพาราณสีไม่ยอมคืนให้ จึงเกิดฟ้องร้องกันขึ้น พระราชาทรงตัดสินให้เด็กนั้นเป็นลูกของสองตระกูล ให้อยู่ตระกูลละหกเดือนสลับกันไป เด็กนั้นจึงได้ชื่อว่าพากุละ แปลว่าคนสองตระกูล หรือผู้ที่สองตระกูลเลี้ยง เศรษฐีสองตระกูลต่างพากันเลี้ยงดูประคบประงมท่านเป็นอย่างดี ไม่เห็นจะเอาท่านไปทิ้งเหมือนคนสมัยนี้เลย จริงไหมโยม ก็ท่านเป็นคนมีบุญ ใครๆก็อยากเลี้ยง สตรีสูงอายุผู้หนึ่งพูดขึ้น อุตส่าห์นั่งฟังมานาน เพิ่งจะได้โอกาสพูด ถ้าท่านไม่มีบุญก็คงตายตั้งแต่อยู่ในท้องปลาตัวนั้นแล้ว บุรุษสูงอายุถือโอกาสพูดบ้าง เพราะฟังพระและคนหนุ่มคนสาวพูดมานานแล้ว ท่านพระครูจึงถามศัลยแพทย์คนเก่งว่า ทำไมท่านถึงไม่ตาย คุณหมอรู้ไหม เพราะท่านเป็นคนมีบุญอย่างที่คุณลุงว่า แต่บุญในที่นี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะครับหลวงพ่อ เพราะไม่ได้หมายถึงบุญธรรมดาอย่างที่เข้าใจกันทั่วไป แต่หมายถึงบุญบารมีที่ท่านสะสมอบรมมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติ และมาเต็มบริบูรณ์ในชาตินี้ คือท่านจะต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ เท่ากับชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของท่าน ท่านจะไม่ตายก่อนที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระครูเอื้อนจึงถือโอกาสเสริมว่า อาตมาจึงตั้งหลักสูตรว่าคนมีบุญถูกไฟไม่ไหม้ น้ำไหลไม่จม ลมพัดไม่ปลิว ยามหิวไม่อด เหมือนท่านพระครูเจริญแห่งวัดป่ามะม่วงที่รถคว่ำคอหักไม่ยักมวยหมอน ท่านถือโอกาสล้อเลียนท่านเจ้าของกุฏิ ท่านไม่ต้องมายกยอปอปั้นผมถึงป่านนั้น ยังไงยังไง ผมก็ไม่นิมนต์ฉันมื้อเย็นที่วัดนี้ ท่านพระครูสัพยอกบ้าง เรื่องท่านภากุละน่าจะยังไม่จบนะครับ นิมนต์ท่านเล่าต่อ สัญญาแพทย์อีกคนพูดขึ้นเพราะอยากฟังต่อ ตกลงอาตมาจะเล่าต่อ พระครูเอื้อนรับคำแล้วจึงเล่าต่อ ท่านภากุละก็ครองฆราวาสวิสัย อยู่จนอายุแปดสิบปี ด้วยความเจริญรุ่งเรือง เพราะเป็นบุตรเศรษฐีถึงสองตระกูล ต่อมาได้ฟังพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา มีความเลื่อมใส จึงละฆราวาสวิสัย ออกมาบวชเป็นบรรพชิต ท่านบำเพ็ญเพียรอยู่เจ็ดวัน จึงบรรลุพระอรหันต์ และได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่า เป็นเอตทัคคะ ในทางเป็นผู้มีอาพาธน้อย คือสุขภาพดี ท่านครองเพศบรรพชิตอยู่อีกแปดสิบปี จึงปรินิพพาน รวมอายุท่านได้หนึ่งร้อยหกสิบปี เป็นผู้ที่ อายุยืนยาวที่สุดในโลก เพราะอาตมายังไม่เคยได้ยินว่ามีใครอายุยืนกว่าท่าน ทำไมท่านถึงอายุยืน คุณหมอรู้ไหม ท่านพระครูถามหมอหนุ่มผู้ปราดเปรื่อง เพราะท่านรู้ว่านอกจากบุคคลผู้นี้แล้ว ไม่มีผู้ใดในกุฏิ ที่จะตอบคำถามของท่านได้ พอทราบครับ คือผมได้ศึกษาประวัติของท่านมาอย่างดี คนเราต้องเวียนว่ายตายเกิด หลายภพหลายชาตินะครับหลวงพ่อ แล้วการที่ท่านบำเพ็ญบารมี จนมาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็ไม่ได้หมายความว่า ท่านใช้ความเพียรพยายามเฉพาะในชาตินี้เท่านั้น ความจริงท่านบำเพ็ญมานานนับเป็นกับกับหรือนับเป็นพุทธันดร เช่น ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าอโนมทัสสี ท่านภากุละ เกิดเป็นพราหมณ์และต่อมาบวชเป็นฤาษี ได้ฟังพระธรรมเทศนา จากพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า จึงถวายตัวเป็นสาวกของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงประชวรพระอุทร ก็ได้เยียวยารักษาพระองค์ จากชาตินั้นก็ตายไปเกิดในพรหมโลก ครั้นถึงสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ท่านภากุละ ก็มาเกิดเป็นผู้ครองเรือนอยู่เมืองหังสวัตตี ได้ยินพระรูปหนึ่งประกาศว่า ท่านเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีที่สุด ท่านก็ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ท่านได้รับพรเช่นพระรูปนั้นในชีวิตหน้า ครั้นถึงสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ท่านภากุละได้เกิดในเมืองพันธุมตี และถือเพศเป็นฤาษี เมื่อได้พบกับพระวิปัสสีพุทธเจ้า พระองค์ทรงประกาศแต่งตั้งให้ท่านเป็นหมอยาทำการรักษาพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งอาพาธด้วยโรคตินะปุพพกะ เป็นยังไงครับโรคนี้ บุรุษสูงอายุถามขึ้น ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ภาษาบาลีเขาใช้คำว่า ตินะปุพพกะโรคะ ตินะแปลว่าหญ้า ปุพพกะแปลว่าดอกไม้ สงสัย โรคแพ้ดอกหญ้า ซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่าโรคภูมิแพ้ ผมอธิบายอย่างนี้ถูกไหมครับหลวงพ่อ เขาถามท่านพระครู คงไม่ผิดกระมัง อาตมาก็ไม่ใช่หมอเสียด้วยสิ ท่านออกตัว แล้วยังไงอีกคะ พยาบาลสาวถาม หมอหนุ่มจึงเล่าต่อ ต่อมาในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ท่านภากุละ ก็ได้ทำการปฏิสังขรณ์วิหารเก่าหลังหนึ่งและทำเป็นสถานพยาบาลภิกษุอาพาธ ท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องการรักษาสุขภาพให้ผู้อื่นมาหลายกับ อานิสงส์นั้นทำให้ท่านมีสุขภาพดีและอายุยืน เมื่อท่านอายุหนึ่งร้อยหกสิบปีเพื่อนของท่านคนหนึ่งชื่ออเจละกัสสปะ ได้มาเยี่ยมท่านที่เวลุวนารามเมืองราชคฤห์ท่านภากุละก็ได้เล่าประสบการณ์เป็นภิกษุในช่วงแปดสิบปีของท่าน ให้อเจละกัสสปะฟัง อเจละกัสสปะเกิดความเลื่อมใสจึงขอบวชกับท่านหลังจากที่ท่านบวชให้ไม่นาน พระอเจละกัสสปะ ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ท่านภากุละก็ปรินิพพาน เก่งมาก คุณหมอเก่งมาก อาตมาขอชื่นชม เสียดายที่อาตมาเป็นพระ เลยตบมือให้คุณหมอไม่ได้ ท่านเจ้าของกุฏิแสดงความชื่นชมสัญญาแพทย์หนุ่ม อาตมาก็ขอชื่นชมด้วยอีกคน โยมเก่งมากเก่งกว่าอาตมาเสียอีกพระครูเอื้อนชมบ้างจากนั้นจึงกล่าวคำอำลา หลวงพี่ผมเห็นจะต้องกราบลาพรุ่งนี้จะมาเข้ากรรมฐานและจะพาโยมคนนั้นมาฝากไว้ที่สำนักชีชั่วคราว หรือเกิดหลวงพี่เมตตาจะให้อยู่ถาวรก็ไม่ว่า เอาละเรื่องนั้นค่อยว่ากัน แล้วท่านมายังไงล่ะ ผมมารถประจำทางครับ แล้วพรุ่งนี้จะมายังไง จะพาโยมเข้ามารถประจำทางหรือ คงไม่ไหวหรอกครับ แกคงเดินไม่ไหวเพราะต้องเดินมาขึ้นรถที่หน้าตลาด สงสัยว่าจะต้องเหมารถมา ไม่ต้องเหมา พรุ่งนี้ผมจะให้เจ้าสมชายขับรถไปรับ เขาไปถูกหรือครับ คงไม่ถูกแต่ผมจะให้เจ้าแดงไปด้วยเจ้าคนนี้เขารู้ทางท่านอย่ากังวล เอาไว้เป็นธุระของผมเอง พรุ่งนี้หลังเพลผมจะส่งรถไปรับ ขอบพระคุณหลวงพี่มากครับผมไม่รู้สึกผิดหวังเลยที่อุตส่าห์ดั้นด้นมาขอความช่วยเหลือ หลวงพี่เมตตาผมมาก ภิกษุผู้อ่อนวัยกว่าพูดเสียงเครือเพราะความปิติ ท่านกราบสมภารวัดป่ามะม่วงสามครั้งแล้วจึงลุกออกไปคุณหมอรู้ไหมว่าทำไมโยมคนนั้นถึงได้เอาแม่มาทิ้งไว้กับท่านพระครูรูปนี้ ท่านถามหมอผ่าตัดผู้เก่งกาจปราดเปรื่อง ผมคิดว่าเป็นเรื่องของวัฏจักรชีวิตครับหลวงพ่อ คือคนเราต้องเวียนตายเวียนเกิดกันหลายกับหลายกัน อาจเป็นไปได้ว่าชาติก่อนๆท่านพระครูอาจเกิดเป็นลูกของผู้หญิงคนนั้น แล้วท่านก็เอาแม่ไปทิ้งให้ผู้ชายคนนั้นเลี้ยง มาชาตินี้ผู้ชายคนนั้นมาเกิดเป็นลูกของผู้หญิงคนนั้นเลยเอาแม่มาทิ้งให้ท่านเลี้ยงเป็นการใช้เวรใช้กรรมกัน มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับหลวงพ่อ แหมคุณหมอคิดแบบเดียวกับอาตมาเลย แต่อาตมาคิดว่าเมื่อท่านมาเข้ากรรมฐาน ท่านก็จะพบทางออกที่ดี คือน้องสาวของผู้ชายคนนั้น จะมาตามหาแม่ที่วัดนี้ แล้วเขาก็จะเอาแม่กลับไปเลี้ยงดู ผู้ชายคนนั้นเอาแม่มาทิ้งโดยไม่ให้น้องสาวรู้ เมื่อเอาแม่ไปเลี้ยง คนเป็นน้องสาว ก็จะเจริญรุ่งเรือง ในธุรกิจการงาน ส่วนพี่ชายก็จะเสื่อมลง เสื่อมลงเพราะทำไม่ดีไว้กับพ่อแม่มากเหลือเกิน